ขอเจริญสุขสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพุทธนิติ รายการดีมีสาระที่นำเอาองค์ความรู้ในทางพระพุทธศาสนา มาพูดคุยเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ เกิดความเข้าใจ และนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติดีร่วมกัน รายการนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรญาณ กรรมการมหาเถระสมาคม เจ้าอาวาสวัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพ ที่ได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้งสามมาจัดรายการดีๆอย่างนี้ เผยแผ่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำ และในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน เราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูง จากแขกรับเชิญสองท่านด้วยกัน เดินทางมาจากตลาดร้อยปีอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านที่หนึ่งนั้นเป็นคุณครูจากโรงเรียนสามชุกรัตนโภคาราม คุณครูกฤตยาเสริมสุขขอเจริญพร ส่วนท่านที่สองนั้นเป็นเจ้าของร้านทองม้วนโบราณ จากตลาดร้อยปีอำเภอสามชุกเช่นเดียวกัน คุณอภิวัฒน์เจริญวัยขอเจริญพร
กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์ครับ
วันนี้เราจะได้พาญาติโยม ได้เรียนรู้วิถีการดำรงชีวิตของชาวตลาดอำเภอสามชุก ว่าเขามีความเข้มแข็งกันขนาดไหน ถึงขนาดได้รับรางวัลยูเนสโกเลยทีเดียว ก่อนอื่นก็จะขอถามเรื่องส่วนตัวกันก่อน น่าจะดีนะคุณครูกฤตยาเป็นครูมากี่ปีแล้ว
เป็นครูมา สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
โอ้โห นานพอสมควรนะแล้วก็สอนโรงเรียนไหนมาบ้าง
สอนโรงเรียนเอกชนอยู่ สิบสี่ ปี แล้วก็บรรจุที่นครสวรรค์ค่ะ
อ๋อ
อำเภอชุมแสงแล้วก็ย้ายกลับมาอยู่บ้านที่สำชุกค่ะ
อืม แจ๋วเลย
ค่ะ
นะแล้วก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจอย่างไรในชีวิตของความเป็นครู
ในชีวิตความเป็นครูเนี่ยที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือได้ทำให้เด็กเขามีความสุขกับการที่ได้รู้จักตัวเอง ให้ความรู้ให้คุณธรรม
อืม
ให้จริยธรรม แล้วก็ช่วยเหลือในกรณีที่ในสิ่งที่เขาขาด เติมเต็มให้เขา
อืมฮึ
จนสามารถไปดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อะค่ะ
แจ๋วเลย
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นครูแนะแนวด้วย
ค่ะ
นะต้องรับทุกอย่าง
ค่ะ
นักเรียนมีปัญหาอะไรก็ต้องมาปรึกษาเรา
ค่ะ
นั้นคนเป็นครูแนะแนวนะต้องมีจิตใจที่ดีงาม
ค่ะ
ก็เหมาะสมกับบุคลิกของคุณครูกิติยาจริงๆนะเป็นคุณครูที่เรียบร้อย ดูแล้วน่าเลื่อมใส ดูน่าเข้าใกล้ น่าปรึกษาหารือ ดูแล้วมีความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยนะเป็นบุคลิกส่วนตัวที่หาได้ยากทีเดียว นอกจากนั้นก็ยังช่วยงานวัดงานวาอยู่เป็นประจำนะเดี๋ยวจะถามถึงตลาดร้อยปีสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ว่ามีความเป็นมาอย่างไร
ค่ะ
นะ
สามชุกตลาดร้อยปีเนี่ยมันเกิดจากการรวมตัวของภาคประชาชน เพื่อแก้วิกฤตสองเรื่อง
อืม
คือเรื่องที่อยู่อาศัยกับเรื่องเศรษฐกิจ
อ่า
ซึ่งมันทรุดโทรมลงไป
อืมอืม
พวกกลุ่มพ่อค้าประชาชนข้าราชการในท้องถิ่นก็มาชวนชาวตลาดช่วยคิดกัน
อืม
ร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหา
อืม
เพื่อจะแก้แก้ปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยกับเรื่องเศรษฐกิจให้มันผ่านไป
อืม อืม
โดยใช้กิจกรรมต่างๆในการมีส่วนร่วม
อืม
จุดประสงค์ในการทำเนี่ยนอกจากจะแก้วิกฤตสองเรื่องนี้แล้วเนี่ยตอนช่วงนั้นเป็นช่วงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประชวรเราก็ชวนกันทั้งโรงเรียนทั้งเด็กนักเรียนอะไรพวกนี้มาช่วยกันว่าเราจะช่วยกันทำสามชุกตลาดร้อยปีเนี่ยเป็นการทำความดีถวายพ่อหลวงของปวงชนชาวไทย
อ๋อ อืมหืม
ก็เป็นการรวมจิตสำนึกของทุกคนมาช่วยกันทำค่ะ
อืม สุดท้ายก็กลายเป็นตลาดร้อยปีที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก
ค่ะ
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวหันมามองทางด้านคุณอภิวัฒน์เจริญวัยบ้างในฐานะที่เป็นเจ้าของร้านทองม้วนโบราณ
ครับผม ครับ
แสนอร่อย <laughs> แล้วก็อยากจะทราบด้วยว่ามีความเป็นมาอย่างไรทองม้วนโบราณของเรา
ครับ ครับผมเอ่อจากประวัติสืบทอดกันมานะครับ
อืม
คุณแม่คือแม่กัญญาเจริญไหวหรือแม่แป๊ดแล้วนะครับ
อืม
ได้เป็นผู้สืบทอดตำนานทองม้วนโบราณจากเหล่าโง่
อืม
ซึ่งเป็นคนจีนโพ้นทะเล
โอ
ท่านปีหนึ่งก็ท่านจะมาจากคณะงิ้ว
้
ซึ่งเราจะได้ชิมกันทุกทุกปีเท่านั้นแต่ละปี
อ๋อเวลาที่งิ้วมาเล่น
ครับผม
อืม
อยู่มาก็ได้ถ่ายทอดวิชานี้กัน
อืม
ให้แม่ก็รับเป็นศิษย์เป็นรุ่นที่สอง
อืม
หลังจากนั้น รุ่นต่อมาก็คือรุ่นที่รุ่นที่สามคือรุ่นผมนะครับ
อืม
ก็ได้รับช่วงต่อกันมา บัดนี้เราก็ได้สืบทอด เจตนารมณ์ของบรรพชนออกมาแล้วว่าเราจะทำทองม้วนโบราณร้อยปี ให้สืบทอดยืนยาวครับแล้วก็เป็นที่ ชื่นชมของชาวตลาดสามชุกต่อไป
อืมอืม
และเพื่อให้ ชาวนักท่องเที่ยวได้มีทองม้วนตัวนี้รับประทานอยู่ตลอดไปครับผม
อืมเป็นภูมิปัญญาโบราณ
ครับผม
มาจากจีนเลยนะ
ครับ
มากับคณะงิ้ว
ครับ
จีนโบราณได้รับการถ่ายทอดมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานถือว่าเป็นขนมที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ครับผม ครับ
ได้ข่าวว่าสองอย่างรวมเข้าด้วยกัน
ครับมันเป็นลักษณะของขนมสองชนิด
อืม
ลักษณะที่เราประเมินนะครับหนึ่งเป็นลักษณะการละเลงเหมือนขนมเบื้อง
อืม อืม
สองไส้มันเหมือนถังแตก
เออ
ซึ่งนำมารวมกันมันก็เลยเป็นรูปผสมซึ่งกลายเป็นทองม้วนโบราณครับผมแต่เนื้อมันเป็นเนื้อทองม้วนซึ่งไม่ใช่เนื้อขนมเบื้อง
เออ อ๋อ อืม
ซึ่งมันจะมีความกรอบ กรอบอยู่ได้ทนกว่าเนื้อขนมเบื้องครับแป้งมันคนคนละชนิดกับแป้งใช้ที่ทำขนมเบื้องครับผม
อืม ไม่ธรรมดาเขาเรียกว่า two in one เลยทีเดียว
ครับผม
นะญาติโยมท่านใดที่ชมรายการของเราถ้าผ่านไปตลาดร้อยปีอำเภอสามชุกก็อย่าลืมถามหาคุณอภิวัฒน์เจริญวัยก็จะได้ทานขนมเบื้องโบราณแสนอร่อยอาจจะฟรีด้วยนะญาติโยมขอกระซิบเอาไว้ สาธุสาธุแล้วเรื่องกิจกรรมในตลาดร้อยปีสามชุกเนี่ย ปัจจุบันเนี้ยยังมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ เอ่อเป็นที่รอคอยของคนทั่วๆไปที่เรียกว่ากินฟรีอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อไหร่
ครับผม ครับลักษณะงานตรงนี้นะครับผมขออนุญาตให้ท่านอาจารย์กฤตยาเป็นผู้บรรยายตรงนี้ก่อนครับผม
เออได้ได้สาธุ
สำหรับกิจกรรมอร่อยดีกินฟรีทั้งตลาดปราศจากบุหรี่และแอลกอฮอล์
อืม โอ้โหไม่ธรรมดา
พร้อมกับรณรงค์ลดภาวะโลกร้อนด้วยนะคะ
อือหือ
จะเริ่มจากการที่เรากระตุ้นเศรษฐกิจโดยจัดเทศกาลอาหารกันในช่วงปีใหม่พอลูกหลานกลับบ้านก็มาจัดเลี้ยงกันแล้วก็มีโรงเรียนการแสดงในช่วงปีใหม่ด้วย
อืม อ๋อ อืม
ต่อมาพอตลาดเริ่มเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเยอะ
อืม
ก็แม่ค้าก็บอกว่าถ้าจะไปทำปีใหม่หน้าอำเภอไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยนะคะ
อ๋อ
เราก็เลยชวนแม่ค้าบอกว่าอย่างนั้นเรามา ทำคืนกำไรให้แก่นักท่องเที่ยวกันสักปีหนึ่งสักครั้งหนึ่งนะคะ
อื้อหือคิดได้ยังไงแจ๋วเลย
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้แล้วเด็กๆเขาก็บอกว่าเมื่อคืนกำไรให้นักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยนักเรียนเขาบอกเขามีส่วนร่วมว่าเขาบอกว่าก็เป็นการทำกิจกรรมเพื่อคืนความดีให้แผ่นดินด้วย
อื้อหือ
นะคะ เราก็รณรงค์ลดลดภาวะโลกร้อนกันโดยงดใช้โฟมและพลาสติกหนึ่งวัน
อื้อหือ
จากนั้นทางกรรมการก็จัดมีชามมีแก้วใส่ถุงผ้าบรรจุให้นักท่องเที่ยวเนี่ยซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้ตัวเอง
อืม อืม
เราแถมช้อนสแตนเลสกับตะเกียบหนึ่งคู่
อืม
แล้วก็เชิญชวนแม่ค้ามาเป็นเจ้าภาพอาหารด้วยครอบครัวของเขาเองก็จะมีทั้งสี่ซอยสองถนนเนี่ยจะมีอาหารเลี้ยงฟรีของแต่ละครอบครัวเนี่ยประมาณสองร้อยร้าน
อืม สองร้อยล้านฟรีหมดทุกร้านเลย
ค่ะ ฟรีหมดทุกร้านค่ะ
ใครไปร้านไหนเนี่ยทานได้ฟรีเลย
ค่ะ
ครับ
โอ้โห
เราทำกันในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมของทุกปี
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะญาติโยมนะสามสิบเอ็ดธันวาคมของทุกปีไปตลาดร้อยปีสามชุกเดินกินกว่าสองร้อยร้าน
ค่ะ
ร้านอาหาร
ตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะจะหมดประมาณสองทุ่มอะค่ะ
โอ้โห สาธุสุดยอดเลยสมควรแล้วที่ได้รับรางวัล
ค่ะ
ระดับ นานาชาติ
ค่ะ
ในเรื่องของชุมชนเข้มแข็งรู้จักสามัคคีปรองดองพึ่งพาตนเองทำทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันทุกคนมีส่วนร่วม
ค่ะ
เนี่ยน่าชื่นใจจังเลยเอาละคราวนี้เรากลับมาในวัดในวากันบ้างเพราะว่าทั้งสองท่านนั้นมี background ที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวขอที่คุณครูกิตยาก่อนก็แล้วกัน
ค่ะ
เห็นเป็นพิธีกร กิจกรรมในวัดบ่อยมากๆแล้วก็เป็นพิธีกรที่หาตัวจับยากนะเสียงไพเราะนุ่มนวลเรียกว่าดูแล้ว คนฟังแล้วสบายใจนะงานวัดงานวาดูมีสีสัน ดีมากๆเลยเข้าวัดตั้งแต่เมื่อไหร่
เข้าไปในวัดตั้งแต่ย้ายกลับมาอยู่กับแม่ปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบ
อืม
ก็อาสาสมัครเข้าไปช่วยเป็นพิธีกรเวลาเผาศพค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วก็พระราชทานเพลิงศพ ซึ่งเราหาพิธีกรทำไม่ได้ ก็เคยทำงานอยู่ในโรงเรียนบ้าง ก็ออกไปอาสาตอนนี้
อืม อืม
ต่อมาวัดไม่มีมัคทายกทำพิธีงานศพตอนกลางคืน
อืม
ก็เข้าไปช่วยนะคะ
อืม
เข้าไปช่วยท่านเจ้าอาวาสที่วัด เพื่อว่าพอนำความรู้สมัยที่เรียนเอาไปใช้เท่านั้นเองอะค่ะ
อืม
แล้วต่อมาก็จะมีอย่างเช่น เข้าไปช่วยบันทึกการประชุม เพราะเวลาฟังการประชุมก็จะบันทึกให้หลวงพ่อแล้วก็ส่งให้พระเลขาท่านไปพิมพ์
อืม
ก็ทำเช่นนี้มาสองวัด วัดวิมลโภคารามกับวัดสามชุก
โอ้โห
ค่ะ
สองวัดเลยนะญาติโยมนะเป็นผู้ที่มีศิลปะในการพูดนะเสียงไพเราะนุ่มนวลบุคลิกภาพเนี่ยสุดยอดเลยทีเดียวคุณครูกิตยาคนนี้นะหันมาที่คุณอภิวัฒน์บ้าง
ครับผม
เข้าวัดมากี่ปีแล้ว
ผมเริ่มที่จะเข้ามาช่วยงานอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิบูลย์กิติวัฒน์
อืม
ก็เพราะต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์กิติยานะครับซึ่งท่านได้เป็นคนชักชวนผมจากการที่กระผมได้ทำงานร่วมกับท่านในเรื่องของคณะกรรมการพัฒนาตลาดสามชุก
อ๋อ อืม อืมอืม
ซึ่งผมก็เห็นว่าอาจารย์ท่านมาช่วยทำงานช่วงช่วงประชุมเสร็จแล้วสักเดี๋ยวท่านก็จะหายไปผมก็ถามท่านอาจารย์หายไปไหนครับ
อืม อ่า อืม
บอกไปเป็นช่วยงานที่วัดก่อน
อืม
ผมก็เลยอย่างนี้เราต้อง อยากมีจิตอย่างอาจารย์บ้าง
อืมอืมอืม
ก็เลยบอก ขออาจารย์ครับถ้ายังไงช่วยฝึกสอนผมบ้าง
อืม
แล้วก็ท่านก็ได้ถ่ายทอดวิชา ให้ผมมา
อืม
แล้วก็ผมไม่ได้มีโอกาสเข้าไปทำบุญที่วัด
อืม
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิบูลย์กิติวัฒน์ ท่านก็เลยเห็นแวว
อืม
ก็เรียกผมเข้าไปถามว่าเอาบทแต่แต่ละแต่ละบทเนี่ยให้ไปท่อง
อืมให้เป็นมัคคทายกว่างั้นเถอะ
ครับ ท่านก็แล้วเรียกเรียกผมไปให้ให้มาซ้อมให้ท่านดู
ไปเทสดูว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
ครับ ครับแต่แล้วแต่แล้วท่านก็บอกผ่าน
ไม่ธรรมดา อืม
ไปทำหน้าที่ได้
โอ้โห
ก็ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิบูลย์กิติวัฒน์พระอุปัชฌาย์ผมครับผม
สุดยอดเลยได้คุณครูกิตยาเป็นกัลยาณมิตรด้วย
ครับผม
ชักนำกันมีจิตสาธารณะนะญาติโยมนี่เป็นตัวอย่างของคนดีสีตลาดร้อยปีสามชุกเลยก็ว่าได้วันก่อนได้มีโอกาสคุยกับคุณหมอท่านหนึ่งท่านบอกว่านี่แหละสองคนนี่แหละต้องเอาไปออกทีวีเลยเพราะเป็นคนดีมากๆท่านเจ้าคุณนี่เขาแนะนำมานะเนี่ย <laughs> มีคนแนะนำมาบอกต่อมาว่าใช้ได้เลยสองคนนี้มีจิตสาธารณะช่วยงานวัดวาอารามเป็นประจำเอาละเมื่อเรามาวัดมาวานะอยู่ในวัดในวากันแล้ว ก็อยากจะถามว่า คิดอย่างไรกับพระพุทธศาสนาขอคุณครูกิตยากรพระพุทธศาสนาเนี่ยมีความเรียกว่ามีคุณงามความดีมีข้อดีมีประโยชน์ต่อชีวิตของเราอย่างไรบ้าง
ในฐานะที่เป็นชาวพุทธเนี่ยเราก็นับถือพุทธศาสนาด้วยความเคารพรักและก็ศรัทธา
อืม
ในคำสอนในวัดปฏิบัติของพระสงฆ์ซึ่งที่เราพบจากการไปวัดจากการไปทำบุญอย่างนี้ค่ะ
อืม อืม
ก็ทำให้เราเห็นว่าการเรียนรู้ในโรงเรียนในสมัยที่เป็นครูนั้นก็มีโอกาสได้สอนหน้าที่ศีลธรรมด้วยก็ทำให้ได้ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าในหลายๆข้อแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติ
อืม อืม อืม
ก็เราก็พบว่าเวลาที่เรา ทำทำตามคำสอนโดยพระยี่เพียงแค่ถือศีลห้าข้อปฏิบัติตามนี้
อืม
ชีวิตเราก็มีความสุขนะคะ
อืม
ทุกครั้งที่เวลาที่เรารู้สึกไม่สบายใจเนี่ยถ้าเราไปนั่งนิ่งๆหน้าพระพุทธรูปทำใจให้สงบเนี่ยสิ่งต่างๆความทุกข์นั้นมันก็จะคลายไปหมดอะค่ะ
อืม อืม
ก็เลยทำให้ถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ว่าจะมีสุขหรือทุกข์เราก็ยังรำลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าอยู่ด้วยการปฏิบัติตามคำสอนค่ะ
อืม โอ้โห สุดยอดเลยเป็นคำตอบที่มีความสุขมากที่ได้ฟังเพราะว่าทุกวันนี้ญาติโยม คนไทยเรานั้นโดยเฉพาะที่นับถือพระพุทธศาสนา มีจำนวนไม่น้อยทีเดียว ที่ไม่สามารถที่จะเอาหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ปากก็บอกว่าเป็นชาวพุทธนับถือพุทธแต่พอมีปัญหา ทำร้ายตัวเองบ้างทำร้ายคนรอบข้างบ้าง อย่างนี้เป็นต้นอันนี้แสดงว่าไม่สามารถนำเอาหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ได้แต่คุณครูกิตยานั้นบอกว่า ถ้าเมื่อใดรู้สึกไม่สบายใจไปนั่ง มององค์พระพุทธรูปทำใจสงบเท่านี้ก็ จิตก็เริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยถือว่าได้ประโยชน์โดยตรงเลยเอามาปฏิบัติเองด้วยแล้วก็เป็นเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับชาวพุทธอื่นๆด้วยในเรื่องของเอ่อจิตสาธารณะการสร้างคุณงามความดีคุณอภิวัฒน์
ครับผม
พระพุทธศาสนามีความสำคัญต่อชีวิตของคุณอย่างไรบ้าง
ครับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมุ่งหวังที่จะให้ ผู้คนที่อยู่ร่วมกันเนี่ยอยู่กันด้วยความสงบสุข
อืม
ไม่ให้ลบราฆ่าฟันกันให้อยู่ในศีลของศีลห้า
อืม อืม
นะครับตรงนี้ผมคิดว่าเป็นส่วนที่พวกเราต้องน้อมนำเอาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม
คือละชั่ว ทำดีทำจิตใจให้ผ่องใส
อืม
ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาสามคำนี้ถ้าเรายึดสามคำนี้ได้และทำปฏิบัติตามที่คำสอนของพระองค์ได้ไม่ต้องไป
ถูกต้อง
อะไรมากมายเลย
อืม
แค่เอาหัวใจแก่นของพระพุทธศาสนาสามคำนี้
อืม
มาปฏิบัติในชีวิตประจำวันผมว่า แค่นี้ผมว่าชีวิตเราก็เจริญรุ่งเรืองได้ครับ
สาธุมันอย่างที่คุณอภิวัฒน์เจริญวัยก็เจริญขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่เข้าวัดเข้าวามาภาวนาตัวรับใช้พระสงฆ์องค์เจ้าทำธุรกิจไปด้วยก็เจริญขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับผม
นะเห็นชัดเลย
ครับผม
นะสุดยอดเลยนะคุณครูกิตยามีอะไรจะเพิ่มเติมไหมในส่วนนี้ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราต่อกันเลยอีกคำถามหนึ่งนะในเบรกนี้ เกี่ยวกับเรื่องอะไรรู้ไหม เกี่ยวกับเรื่องคุณธรรม เพราะว่าเมื่อสักครู่บอกว่า เอาหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอยากจะขอสักนิดหนึ่งว่าหลักธรรมที่ใช้บ่อยๆหรือใช้ประจำนั้นคืออะไร อืม
หลักธรรมที่ใช้บ่อยๆมาตั้งแต่เด็กๆ
อืม
เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยจะเป็นแบบอย่างในการสอนด้วยการทำให้ดู
อ๋อ อืม
พ่อจะสอนว่าให้ขยัน
อืม
ประหยัด ซื่อสัตย์อดทน แล้วก็กตัญญู
อืม
เพราะทั้งห้าข้อนี้เป็นคุณธรรมของคนดีค่ะ
อื ม อืม
แล้วทุกครั้งที่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเรา เราก็จะนึกถึงคำสอนตรงนี้
อืม
แล้วก็ปฏิบัติตาม
อืม
ปฏิบัติตาม จนถ้าระวังว่าทุกครั้งที่เราเกิดว่าเราจะก้าวทำอะไรผิดขึ้นมาเนี่ย
อืม
ก็นึกถึงคำสอนที่เราเคยอ่านในหนังสือว่าความชั่วไม่ทำซะเลยดีกว่า เพราะความชั่วย่อมจะเผาผลาญในภายหลัง
อืม โอ้โห
ก็ทำให้ชะงักไม่ให้ทำให้เราทำระวังไม่ให้ผิดพลาด
อืมหือไม่ธรรมดาเลยทีเดียวอันนี้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเลยเป็นคำสั่งสอนประจำตระกูล
ค่ะ ค่ะ
นะขยันประหยัด
ประหยัดซื่อสัตย์อดทน
ซื่อสัตย์ อดทนกตัญญูห้าอย่างนี้เป็นหลักปฏิบัติของครอบครัวเรา
กตัญญูค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้เราเจริญรุ่งเรือง นะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขที่สำคัญชอบอันสุดท้าย ความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่า สุดยอดเลย
ค่ะ
เพราะว่าความชั่วนั้นแม้แต่นิดเดียวก็อย่าไปดูถูกมันตามเผาผลาญเราได้เหมือนกับไม้ขีดก้านเล็กๆก้านเดียวสามารถเผาตึกร้อยล้านพันล้านก็ได้นะความชั่วแม้เล็กน้อยก็ทำลายชีวิตทำลายอนาคตเราได้เหมือนกันอันนี้เป็นคำสอนที่น่าประทับใจแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับครอบครัวอื่นได้นำไปประยุกต์ใช้ด้วย
ก็ทำให้ไป
คุณอภิวัฒน์ธรรมะประจำใจของเราคืออะไร
ครับผม ครับผมจากการที่ผมได้บวชเรียนมาหนึ่งพรรษา
อืม อืม
ที่วัดวิมลโภคารามพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์พระครูวิบูลย์กิติวัฒน์
อืม
ท่านเจ้าอาวาสท่านรองเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีท่านได้อบรมสั่งสอนผมมาและผมประทับใจอยู่ ข้อคำหนึ่งที่ท่านบอกว่า คำว่าสัพพุริสธรรมเจ็ดท่านสอนมาว่าเป็นธรรมของสัตบุรุษ
อืม อืม
ซึ่งสัตบุรุษนั้นแปลว่าผู้สงบคนดีคนตรง
อืม
เพราะนั้นท่านก็สอนว่า ให้ใช้ธรรมนี้ใช้ในชีวิตประจำวันตลอดไปในเรื่องของการครองชีวิต คือหนึ่งรู้จักเหตุ
อืม
รู้จักผลรู้จักตน
รู้จักตนรู้จักประมาณ
รู้จักประมาณรู้จักการรู้จักชุมชนรู้จักบุคคลและเลือกที่จะคบคนดีครับ
อืม อืมอืม
ตรงนี้คือพระเดชพระคุณพระอุปัชฌาย์ท่านสอนสั่งสอนและผมประทับใจในคำสอนนี้ก็เลยเก็บมาใช้ในชีวิตประจำวันทุกถึงทุกวันนี้ครับผม
แจ๋วเลยนะอันนี้เป็นหลักที่จะทำให้เรานั้นประสบความสุขความเจริญ
ครับผม
นะโดยเฉพาะการรู้จักชุมชนรู้จักบุคคลแล้วเลือกคบคนดี
ครับ ครับ
คุณครูกิตยาทราบไหมว่าการคบคนดีเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะความจริงก็ทราบอยู่แล้วแหละ <laughs> ในมงคลสามสิบแปดประการจำได้ไหมข้อแรกคืออะไร อเสวนา
จะพาลานะ
จะพาลานัง
ค่ะ
การไม่คบคนพาลเห็นไหมถามว่าทำไมพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย จึงเลือกเอาข้อนี้เป็นพื้นฐานเป็นบันไดขั้นแรกของมงคลสามสิบแปดประการนะแต่เอาการไม่คบคนพาลเนี่ย ไว้เป็นข้อแรกเลย คุณอภิวัฒน์ ทราบไหมว่าเพราะอะไร
เพราะว่าจากถ้าเราไม่เลือกคบคนดีไปคบคนพาลชีวิตก็พังตลอดแล้วครับผม มันจะไม่มีอะไรดีขึ้นดีไม่ได้เลยครับเพราะว่า
อืม
มันก็พานพาไปหาผิดอยู่ตลอดครับ
ใช่นะคนพาลก็จะพาเราทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนะเพราะฉะนั้นการเลือกคบคนดีเลือกคบกัลยาณมิตรเหมือนอย่างกับคุณอภิวัฒน์เนี่ยเลือกคบกับคุณครูกิตยาเนี่ยนะพากันมาทำบุญมาเป็นพิธีกรจิตอาสาทำนู่นทำนี่ให้กับสังคม
ครับ
นะทั้งในวัดและนอกวัดเนี่ย ทำให้เราได้รับความสุขความเจริญเข้ามาสิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเรา
ครับ ครับผม
นี่ถ้าเราไปคบกับพวกดื่มเหล้าเล่นกันพนัน
ก็ไม่ได้เข้าวัดครับ
<laughs> เราเราจะมีโอกาสอย่างนี้ไหมนะอันนี้ชัดเจนมากเลย
ครับ
อาตมานึกถึงตรงนี้นะโยม เพราะว่าในอดีตชาติของพระพุทธองค์เนี่ยมีอยู่ชาติหนึ่งนะ พระองค์ เกิดเป็นคนพาล เป็นมิจฉาทิฏฐิ อ่าย้อนไปสี่อสงไขยกับอีกแสนมหากัป แต่ว่าไปได้รู้จักกับคนที่เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นคนดีเลยไปคบหาเป็นเพื่อนกันทำให้พระองค์นั้น กลับจิตกลับใจจากที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเจอพระเนี่ยเดินหนีเลย พวกสมณะโล้นวันๆไม่ทำอะไรขอเขากินกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนนะตำหนิพระไม่อยากเข้าใกล้พระคิดอย่างนั้น ต่อมาไปคบกับเพื่อนซึ่งเป็นกัลยาณมิตรเป็นคนดีก็ถูกชักนำซึมซับทีเล็กน้อยสุดท้าย เข้าวัด พอไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ เกิดศรัทธาเลื่อมใส นะกลับจิตกลับใจจากมิจฉาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิ และตั้งจิตอธิษฐานบารมีบอกว่า ขอทำความดีตั้งแต่ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ทำความดีทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ โดยที่ ไม่หวังอะไรอื่นเลยความร่ำรวยไม่สนใจรูปร่างหน้าตาดีไม่สนใจ นะยศชื่อเสียงตำแหน่งอะไรไม่สนใจ ขออย่างเดียวเท่านั้น ลองเดาที่ขอขออะไร
น่าจะ ให้ถึง ความเป็นปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าพุทธ
อืมไม่โง่นะเนี่ยใช้ได้เลยปรารถนาอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ครับผม
โอ้โหปรารถนาสูงมากไม่ต้องการอะไรเลยลาภยศชื่อเสียงสมบัติไม่เอาขอเป็นพระพุทธเจ้าเหมือนกับพระองค์ตอนนั้นอยู่หน้าพระพักตร์พระเจ้าพระนามว่ากัสสปะ
ครับผม
ขอเป็นเหมือนพระองค์เนี้ยอย่างอื่นไม่เอา ใครจะไปรู้ว่าสี่อสงไขยกับอีกแสนมหากัปผ่านมาบุรุษคนนี้คือเจ้าชายสิทธัตถะ
โคตมะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ทรงสอนเรื่องมงคลสามสิบแปดประการเนี่ยจึงเอาอาเสวนาจะพารนังไว้เป็นข้อแรก
ครับ
เพราะนี่คือประสบการณ์ตรงของพระองค์
ครับผม
ถ้าพระองค์ไม่ได้คบกับคนดีก็ไม่มีวันนี้
อืม
ไม่มีพระเจ้าพระนามว่าโคตมะ
ครับผม
เห็นไหมนี่อาตมาไปอ่านประวัติแล้วโอ้เข้าใจเลยว่าทุกอย่างต้องเริ่มตรงนี้เหมือนอย่างที่เราตอนที่เราเรียนหนังสือใช่ไหมพอเป็นวัยรุ่นเนี่ย ทุกอย่างไปตามเพื่อนหมดจริงไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะ ไปหัดสูบบุหรี่ก็เพื่อนกินเหล้าก็เพื่อนนะทั้งดีและไม่ดีแหละบางทีก็ชวนกันไปเรียนภาษาอังกฤษไปเรียนเสริมไปสอบเข้าตำรวจไปเรียนเป็นแพทย์พยาบาล หลายๆอย่างได้รับอิทธิพลจากเพื่อนทั้งดีและไม่ดี
ครับ
นั้นถ้าหากว่าเราเลือกคบคนดี คบหากับคนดีนะ สิ่งดีๆก็จะหลั่งไหลเข้ามาเหมือนใบไม้ห่อของหอม <laughs> ใช่ไหมเออพระเจ้าสอนว่าใบไม้ห่อของหอม ในทางกลับกัน ถ้าเราไปคบกับคนชั่ว ก็เหมือนใบไม้ห่อของเหม็น
ครับ
อืม ไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
ว่าจะมีผลต่อชีวิตของเราอาตมาเคยไปไปค้นในในหนังสือที่ท่านเขียนเรื่องนี้เอาไว้ เอ๊ะ ใบไม้ห่อของเหม็นก็เราคบกับคนไม่ดีแต่เราไม่ได้เป็นอย่างเขาอะเราจะชั่วเราจะเลวไปได้ยังไงก็เราก็เป็นคนดีเหมือนเดิมเขาบอกว่า
ครับ
ไม่ใช่ ถึงคุณจะเป็นคนดีแต่คุณไปคบกับคนไม่ดี ชื่อเสียงของคุณก็ฟุ้งกระจรไปว่า เฮ้ยทำไมเพื่อนแกมีแต่คนเลวๆทั้งนั้นเลยวะทำไมแกคบแต่คนเลวๆทั้งนั้นเลยวะ เห็นไหม ทั้งที่เราไม่ได้ไปทำอะไรเลวๆเลยนะแค่คบกันรู้จักกันแต่เขาเป็นคนไม่ดีก็มีผลกระทบต่อชื่อเสียงของเราแล้ว ท่านจะบอกว่าใบไม้ห่อของเหม็นไงเออเข้าใจเลย
ครับผม
นะเข้าใจเลยเพราะนั้นนี่คือเอ่อชีวิตของทั้งสองท่านที่ได้มีโอกาสเข้ามา ช่วยเหลือกิจกรรมภายในวัดด้วย
ครับ
ได้มามีโอกาสมาบวชด้วย
ครับ
มีโอกาสรับธรรมะจาก พระอุปัชฌาย์
ครับ
พระครูวิบูลย์กิติวัฒน์เจ้าคณะอำเภอสามชุกตอนนี้ขยับเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดรูปที่สองแล้ว
ครับ
นะก็ถือว่าพวกเรานั้นได้รับประโยชน์จากพระพุทธศาสนาเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริงเอาละญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายเราได้พูดคุยนะรู้เรื่องราว background ของทั้งสองท่านพอสมควรแก่เวลาตอนนี้ให้ญาติโยมพักเบรกไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาพบกับพุทธนิติในช่วงสังคมไทยกันต่อไปขอเจริญพร
Audio Jungle.